ตอนนี้นานาชาติต่างรู้เช่นเห็นชาติไม่ยอมรับรัฐโจรอย่างกัมพูชา ภายใต้การควบคุมของตระกูลฮุนนำโดยนายฮุนเซนสมเด็จจากนรกอีกต่อไปหมหาอำนาจจากสหรัฐลงมาเล่นอย่างเต็มตัวส่วนจีนที่เป็นลูกพี่ใหญ่ของกัมพูชา ตอนนี้อยู่ในภาวะการที่ต้องคิดหนัก ขณะที่นายฮุนเซนไม่สามารถใช้วิธีแบล็กเมล์กับประเทศอื่นๆ แบบที่ทำกับหลาน uncle และบรรดานักการเมืองไทยได้ กัมพูชากำลังถูกปิดล้อมจากประชาคมโลก การปิดด่านทำให้สินค้าขาดแคลน การปลุกกระแสแบนสินค้าไทย ภาระเหล่านี้ย่อมถูกผลักไปที่ผู้บริโภค และคนกัมพูชาพร้อมจะจ่ายแพงขึ้น ท่ามกลางสภาวะที่รายได้นั้นลดลง เงินที่ไหลเข้ากัมพูชามีน้อยลงเรื่อยๆ เงินสีเทาถูกอายัด เงินช่วยเหลือหดหายแรงงานกัมพูชากลับประเทศแล้วไม่มีงานทำ เมื่อไม่มีเงินภาระหนี้สินมีอยู่กับสถาบันการเงินก็จะมีปัญหากลายเป็นหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ อาจจะลามไปถึงขั้นระบบการเงินในกัมพูชาถึงกับล้มลง เศรษฐกิจพังภาพระบอบฮุนเซนจะยังคงอยู่ต่อไปได้ยังไง นักการเมืองไทยข้าราชการไทยทหารไทยนักวิชาการไทยที่ยังเข้าข้างฮุนเซน ควรจะคิดให้หนัก ประเทศกัมพูชาคือประเทศโจร เป็นซ่องโจรดีๆนี่เอง ถ้าเราจะตัดสัมพันธ์การทูตกับกัมพูชา เพราะว่าประเทศกัมพูชานั้นเป็นซ่องโจร เราย่อมทำได้เราต้องไม่ยอมรับประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นโจรแบบนี้ แล้วทำความเดือดร้อนให้กับประเทศไทย